พวกเราหลวงพ่อถามหน่อยใครมั่นใจในตัวเองแล้วว่าชาติต่อไปจะดีกว่านี้ยกมือขึ้น พวกประมาท <laughs> ไม่แน่นะไม่แน่ มีไม่ประมาทอยู่คนที่ต้องได้ธรรมะแล้ว พวกนี้แน่นอนนะ ถ้ายังไม่ได้โสดานะยังไม่แน่นอนนะ แต่ว่ามันมี ศัพท์อยู่คำหนึ่งชื่อจุลโสดา จุลโสดาบันเนี่ยยังไม่ถึงโสดาบัน แต่เห็นแล้วว่าสิ่งทั้งหลายเกิดแล้วดับ จะเห็นตรงนี้แล้ว รู้ว่าสิ่งทั้งหลายเกิดจากเหตุ นะถ้าเหตุดับสิ่งนั้นก็ดับแต่ว่ายังไม่ได้เห็นด้วยวิปัสสนาญาณ จะเห็นตรงนี้เรียกว่าจุลโสดา จุลโสดาบันเนี่ยถ้าไม่เสื่อมซะก่อนนะ ในขณะที่ตายสภาวะนี้ยังอยู่ จะปิดอบายได้หนึ่งชาติชาติเดียวนะ เพราะชาติหน้าเกิดปุ๊บลืมปั๊บเลยกรรมฐานลืมหมดแล้ว แต่ถ้าเป็นพระโสดาบันนั้นมันไม่เสื่อม ไปเกิดอีกก็ไม่เสื่อมลงมา งั้นถ้ายังไม่ได้โสดาบันยังเสี่ยงอยู่อย่าประมาท อย่าชัวร์ว่า เราทำความดีตลอดชีวิตจะต้องไปสุคติแน่นอน คำว่าแน่นอนนะขัดกับคำว่าไม่แน่นอน นะ ในโลกนี้มีแต่คำว่าไม่แน่นอน งั้นอย่าเชื่อ เพราะงั้นประมาทไม่ได้ ความชั่วก็ต้องลดละไปเรื่อยๆความดีต้องทำไปเรื่อยๆนะถึงจะพอไว้ใจได้